สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีเหล็ก Chipper Steel นะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นเหล็กดิบเหล็กตั้งต้นนี่แหละครับ เหล็กขนาดนี้นะครับสามารถใช้ทำมีดนะครับ ถ้าเป็นมีดด้ามกันนะครับ จะอยู่ประมาณ 10 นิ้วครึ่งนะครับ ไม่เกิน 11 นิ้วนะครับ ขายเป็นแท่งนะครับ ตัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ราคาแท่งละ 600 บาทนะครับ 600 บาท น้ำหนักประมาณ 5 ขีดนะครับ 4.5 ถึง 5 ขีดโดยประมาณนี้นะครับ เนี่ยใครที่เป็นช่างหรือว่าใครที่อยากจะลิ้มลองนะครับ เหล็กแข็งนะครับ เหล็กแข็ง เหล็กเหนียวนะครับ เหล็กลื่นนะครับ เอาไปปาดโดยเครื่อง KMG เดี๋ยวจะรู้ว่ามันลื่นแค่ไหน และมันขึ้นรูปยากแค่ไหนนะครับ อยากทดลองนะครับ นี่ครับ อยากทดลองนี่จัดได้เลยนะครับ แท่งละ 600 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างหลาบมีดนะครับ ก็คือเหล็กขนาดนี้นะครับ ผมมาตีได้ประมาณนี้ครับ 10 นิ้วครึ่งนะครับ ไม่เกิน 11 นิ้วเนี่ยแต่งแล้วนะครับเนี่ยแต่ง ชุดนี้จะยืดบางไปนิดนึงนะครับ ถ้าลดความกว้างมาอีกหน่อยนะครับ แล้วก็สั้นอีกหน่อยนะครับ เราจะได้สันมีดที่หนาขึ้นมานะครับ แต่งเรียบร้อย สวยไหมครับ ทรงมีดเหน็บ เนี่ยเล่มนี้ก็แบ่งนะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับ โปรโมชั่น ปกติ 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาท ก็แบ่ง 1,000 บาทนะครับ สวยงามมากเล่มนี้นะครับใครสนใจนะครับ หรือใครอยากจะทดลองนะครับว่าสิ่งที่ผมนำมาขายมันแพงไปหรือเปล่านะครับ ทดลองดูได้ครับ แล้วจะรู้ว่าโอ้โหสมน้ำสมเนื้อแล้วนะครับ แท่งละ 600 บาทนะครับไอตัวนั้นที่เป็นหลาบมีด 1,000 นะครับสนใจตัวไหนทักทายมาได้ครับ สวัสดีครับ